สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานะครับตัวแทนของกลุ่มนครสวรรค์1นะครับ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับ จากวัสดุเหลือใช้นะครับ เป็นอุปกรณ์ชื่ออุปกรณ์หยิบง่ายใช้สะดวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
อุปกรณ์หลักๆของเรานะครับ ก็มี 1 ก็คือลังเบียร์ แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นที่กั้น shelf ของ shelf ขนมปังนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว แล้วก็มีกรรไกรคัตเตอร์ แล้วก็เป็นสกอตเทปครับ และสิ่งสำคัญก็คือกระดาษสีครับผม
อันนี้เรามาเริ่มทำอุปกรณ์หยิบง่ายใช้สะดวกกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกนะครับลังเบียร์เหลือใช้นะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วของร้านสาขานะครับ จะมีอยู่ทุกสาขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือนำมีดคัตเตอร์นะครับ เอามาซ้อนร่องด้านข้างนะครับ ฝั่งด้านข้างด้านกว้างนะครับ เซาะ3ร่องนะครับผม จะได้แบบนี้นะครับ2ด้านเลยนะครับผม จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ทั้งหมดจะมีข้างละ3ร่องนะครับ เพื่อเป็นตัวล็อกที่กั้นเชลฟ์ขนมปังนะครับ แล้วเราก็ใช้ที่กั้นเชลฟ์ขนมปังนะครับ3อันนะครับผมมาวางในร่องที่เซาะไว้นะครับ ยัดลงไปได้เลยนะครับ เพื่อให้อุปกรณ์มันแน่นนะครับผม เสร็จปุ๊บเราจะได้เป็น อุปกรณ์แบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วเพื่อความสวยงามของอุปกรณ์นะครับ ให้มันน่าใช้เพราะว่าสินค้าต้องนำมาใช้จริงภายในร้านสาขานะครับ แล้วก็ให้มันเป็นภาพพจน์ที่ดีนะครับ เราก็จะใช้กระดาษสีนะครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าจะเลือกสีไหนแล้วแต่ความสวยงามของแต่ละร้านเลย อาจจะเป็นลายก็ได้นะครับ เป็นลายดอกไม้อะไรเข้ากับเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาห่อนะครับ โดยใช้กรรไกรวัดขนาดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาตัด ตามขนาดนะครับให้ได้แล้วเราก็จะนำมาห่อ หลังจากที่เราห่อ กระดาษสีเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์นี้ใช้งานยังไงนะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์หยิบง่ายใช้สะดวกเนี่ยครับ จะเป็นอุปกรณ์ในการจัดเก็บถุงพลาสติกนะครับ ที่ร้านสาขาบางทีเก็บไว้ในลิ้นชักนะครับ หรือว่าวางไว้บริเวณพื้นที่ขาย ซึ่งการจัดเก็บของแต่ละร้านบางทีช่วงลูกค้าเร่งรีบหรือว่ามีจำนวนลูกค้าเยอะนะครับ มันจะทำให้รกรุงรังนะครับ และการจัดเก็บมันเป็นไม่เป็นระเบียบนะครับ บางทีการหยิบใช้งานของแคชเชียร์มันก็จะทำให้ล่าช้าด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งลูกค้าที่ซื้อสินค้าชิ้นเล็กนะครับ หรือว่าจำนวนน้อยชิ้นนะครับ บางทีถ้าเกิดตรงบริเวณจัดเก็บมันไม่เรียบร้อยแล้วครับ มันจะทำให้เราหยิบถุงนะครับไซส์ที่กำหนดนั้นผิดพลาดได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็คือถุงนะครับจะมีอยู่3ไซส์แต่เกิดอย่างบางร้านสาขาครับใช้ถุง4ไซส์เราสามารถเพิ่มขนาดของเหล็กไปได้อันหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะสามารถวางถุงได้4ไซส์นะครับ เรานำถุงนะครับมาวางพาดกับแกนเหล็กนะครับผมที่เราทำไว้นะครับ อย่างนี้จะมี3ไซส์นะครับ นำมาวาง3ร่องนะครับ เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นในรูปลักษณะนี้นะครับ แล้วเวลาหยิบใช้งานเราก็คือสามารถหยิบตามไซส์ที่กำหนดมาได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะสะดวกกับแคชเชียร์นะครับ กับน้องที่ปฏิบัติงานภายในร้านสาขานะครับ เดี๋ยวเราลองนำอุปกรณ์นี้นะครับ ไปใช้ในสถานที่จริงในร้านเซเว่นจริงดีกว่านะครับ ว่ามันจะ ออกมาในรูปแบบไหนนะครับ
บาทหรือว่าเงินสดครับพี่ อันนี้มีสิทธิ์แลกซื้อมาใช้ด้วยไหมครับ
รักของเธอน่ะมันเด้งโด
เหลือขวดละ 15 บาท
ด
รับเพิ่มอะไรอีก7 บาทครับ
ออร่าทั้งสูงกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใส่เราก็มีอาการเจ็บจี๊ด
เป็น3 รายการแล้ว 58 บาทครับ
ยิ้มใจได้แม่นโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
3 บาทครับ
จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่า
ไปรับไม้นะ
ตอนนี้ถึงตี 2เธอแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดี แฟนเธออีกทีเธอรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเด่นเธอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลูกมากถูกคนสวยไม่โยนความหวังให้ยากพอตี 2เวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อ